ต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของเนื้อหากันต่อนะครับหลังจากที่เราลุยโจทย์นะฮะแบบมหฤผันนะฮะในส่วนของ PV เท่ากับ nRT ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในระบบ PV เท่ากับ nRT เนี่ยน้องๆสังเกตได้ว่าเราสนใจแก๊สเพียงแค่1ตัวถูกปะ1ชนิดอาจจะมีการเปลี่ยนระบบหรืออาจจะมีระบบเดียวก็ตามแต่เนี่ยนะครับแต่เราสนใจแค่ตัวเดียวเราสนใจที่พฤติกรรมของแก๊สเพียงแค่ตัวเดียวแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราเจอแก๊สมากกว่า1ชนิดล่ะนะฮะก็คือเมื่อแก๊ส2ตัวอยู่ในระบบเดียวกันล่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับแน่นอนว่ามันจะแบ่งออกมาเป็น2เคสด้วยกันซึ่งเดี๋ยวเราจะดูทั้ง2เคสนะฮะแต่เคสที่1ที่เราจะว่ากันใน part นี้ก่อนเนี่ยก็คือกรณีที่มันเกิดการรวมกันแล้วไม่ทำปฏิกิริยากันคือพูดได้ง่ายว่าเมื่อเจอกันแล้วก็ กลายเป็นรวมกันแบบสารละลายคืออยู่ด้วยกันแต่ไม่เกิดปฏิกิริยากันนะครับในขณะเดียวกันในเคสที่2เนี่ยนะฮะก็คือพออยู่ด้วยกันแล้วบังเอิญฮะเกิดปฏิกิริยาเคมีด้วยเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีสิ่งที่น้องๆต้องทำงานต่อเนื่องแน่นอนจากตรงนี้ก็คือน้องๆก็ต้องเอาในเรื่องราวของอะไรฮะของ ปริมาณสารสัมพันธ์มาคิดก่อนแล้วค่อยเอาแก๊สมาทบคิดอีกทีหนึ่งน้องๆก็จะได้เป็นคำตอบของโจทย์ข้อนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากของในหัวข้อตรงนี้เนี่ยนะฮะก็คือถ้ามันรวมกันแล้วเป็นสารละลายก็คิดด้วยวิธีหนึ่งถ้ามันรวมกันแล้วก็เกิดเป็นปฏิกิริยาเคมีขึ้นเกิดสารใหม่เกิดขึ้นก็ต้องคิดโดยใช้ทั้งปริมาณสารสัมพันธ์แล้วก็แก๊สด้วยนะฮะก็เราต้องมานั่งเช็คครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในนี้มันมีอะไรกันแน่นะฮะจริงๆแล้วเหตุการณ์ในการรวมกันของแก๊สโดยการอยู่ร่วมกันของแก๊สเฉยๆเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณละถูกไหมฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปแบบแก๊สที่เป็นแก๊สรวมที่เราคุ้นเคยมากที่สุดก็คือ อากาศถูกไหมอากาศมีทั้งไนโตรเจนออกซิเจน CO2 มีฮีเลียมมีอะไรนะมีแก๊สเฉื่อยอย่างอาร์กอนมี ปนกันอยู่เยอะแยะไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันปนกันอยู่เยอะแยะไปหมดเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีปริมาณของแต่ละตัวอยู่ถูกไหมครับนะฮะโดยคนที่ให้ความสนใจในปริมาณแก๊สนะฮะแล้วก็ชี้วัดออกมาว่าเราควรจะดูยังไงเนี่ยนะครับก็คือจอห์น ดาลตัน นะฮะน้องๆฟังไม่ผิดครับนี่คือดาลตันคนเดียวกับระบบโมเลกุลระบบอะตอมนะอะตอมของดาลตันนะคนแรกเลยที่เราเรียนนะครับนะอันนี้เราเรียกว่า law of partial pressure นะครับหรือ Dalton's law of partial pressure ภาษาไทยเรียกว่ากฎความดันย่อยของดาลตัน partial แปลว่าย่อยนะฮะคำว่า partial pressure นะครับหมายถึงความดันย่อยนะครับ partial นั่นเองนะฮะก็คือ part นั่นเองนะฮะ partial pressure ก็คือความดันย่อยนะฮะความดันย่อยนะฮะก็คือเป็นความดันของแก๊ส1 1นะฮะน้องๆอย่าลืมครับเวลาที่เราวัดความดันอย่างเช่นพี่กิตกำลังวัดความดันอากาศ นะของห้องนี้ถามว่าความดันที่พี่กิตวัดได้คือของแก๊สตัวไหนครับ ก็ของทุกตัวถูกป่ะทั้งไนโตรเจนทั้งออกซิเจนทั้ง blah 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 ที่มีอยู่ในห้องนะฮะแต่ดอลตันเป็นคนมาบอกครับว่าความดันรวมที่เราวัดได้จากอุปกรณ์บ้าบออะไรก็แล้วแต่ PT พี่ให้เป็น PT นะ P total นะครับจะมีค่าเท่ากับความดันย่อยๆของแก๊สองค์ประกอบครับก็คือ PA PB อะไรก็บวกกันไป มี3ชนิดก็มี PA PB PC มี4ชนิดก็ PA PB PC PD ก็ว่ากันไป นะฮะว่ามีกี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นความดันรวมก็เกิดจากผลรวมของความดันย่อย งงไหม ความดันรวมเกิดจากผลรวมของความดันย่อยนะครับความดันรวมของอากาศในห้องนี้สตูดิโอเคมิก้าที่พี่กำลังอัดวิดีโออยู่ตอนนี้นะฮะก็มีค่าเท่ากับความดันของออกซิเจนในห้องนี้บวกกับความดันของไนโตรเจนในห้องนี้บวกกับความดันของ CO2 ในห้องนี้บวกกับความดันของฮีเลียมในห้องนี้บวกกับความดันของ blah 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 ในห้องนี้ เข้าใจไหมฮะนะเพราะฉะนั้นนี่คือสมการหลักครับที่เราใช้งานกัน นะนี่คือสมการหลักครับที่เราใช้งานกันแต่ถามว่าในเวลาที่เราทำงานจริงๆน้องๆใช้สมการนี้อย่างเดียวหรือเปล่าฮะไม่ได้หรอกนะโจทย์มันไม่ใช่เด็กอนุบาลถูกป่ะโจทย์ไม่ได้มาบอกว่าเรามีอากาศประกอบด้วยออกซิเจนอยู่ความดันเท่านี้ไนโตรเจนอยู่เท่านี้เอ๊ะเราวัดได้จะได้เท่าไหร่นะอันนี้ปัญญาอ่อนถูกไหมฮะนะมาบวกกันเฉยๆก็ได้ถูกไหมครับไม่มีใครออกข้อสอบแบบนี้ครับนะเพราะฉะนั้นทุกๆ ครั้งที่เจอเรื่องนี้เรามักจะต้องใช้รวมกับสมการควบนะฮะที่เราใช้หลักๆอยู่แล้วก็คือสมการของ ideal gas ก็คือร่วมกับ PV เท่ากับ nRT นั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นในสองเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องราวที่สมการ2ตัวนี้เนี่ยมักจะถูกใช้งานร่วมกันนะครับแต่ก็หลากหลายครับหลายครั้งครับที่อาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือตามสถาบันกวดวิชานิยมอย่างยิ่งที่ชอบเอา2ตัวนี้มารวมกันนะครับแล้วก็สร้างเป็นสมการอันนึงขึ้นมาซึ่งน้องๆแล้วก็เด็กๆเองที่นั่งเรียนเพื่อนๆของเราอาจจะเรียนรู้สึกโอ้นี่สมการครอบจักรวาลสมการดังกล่าวในเคมีก้ามีให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูนะเดี๋ยวเขียนผลสัมฤทธิ์สมการให้ดูก่อนก็คือ P รวม V รวมนะฮะเท่ากับ P V ย่อยๆมันบวกกัน เนี่ย สมการเนี้ยแล้วก็ตีกรอบเลยนะอาจารย์สอนกวดวิชาก็ตีกรอบเลยนะก็บอกว่าโอ้โหนี่คือสมการสุดยอดนะฮะสุดยอดไหมนะฮะไม่สุดยอดหรอกครับเดี๋ยวจะบอกว่ามันมาได้ยังไงนะฮะโอเคไหมนะฮะปกติแล้วนะครับพี่พิสูจน์ให้ดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่องอีกสมการหนึ่งเพิ่มเติมเล็กน้อยนะฮะปกติแล้วเนี่ยเวลาเกิดการรวมกันของแก๊สเนี่ยมันจะมีการรวมกันของแก๊สผ่าน2วิธีด้วยกันวิธีที่1ก็คือในหนังสือมีนะไม่ต้องจดนะฮะพี่อิดมีด้วยกันอยู่2ระบบ นะก็คือระบบ A กับระบบ B มันระบบ A คือระบบแก๊ส A ระบบ B คือระบบแก๊ส B เราถ่ายจากแก๊ส A ลงมาใส่ภาชนะอันหนึ่งใหญ่ๆแล้วก็ถ่ายจากภาชนะแก๊ส B ลงมาในภาชนะอันใหม่ด้วยกันนะครับซึ่งภาชนะนี้ก็คือ V รวมอยู่นี่ นะฮะนี่คือวิธีแรกในการถ่ายคือถ่ายมาเลยเอามาหมดนะครับกับวิธีที่2ซึ่งโจทย์มักจะนิยมมากกว่านะฮะอันนี้2นะ อันนี้1นะ ฮะวิธี2โจทย์จะเป็นโจทย์ที่เรานิยมมากกว่าก็คือต่อถัง A กับถัง B ให้มันเป็นไงกันให้มันติดกันเฉยๆนะฮะต่อถัง A กับถัง B ให้มันติดกันครับนะฮะเพราะฉะนั้นถัง A กับถัง B มีวาล์วเปิดอยู่เมื่อเปิดวาล์วตัว VT หรือ V รวมก็คือเกิดจาก V ของ A กับ V ของ B เนี่ยมันเอามารวมกันถูกไหมครับนะปกติแล้วเนี่ยการรวมกันของแก๊สเนี่ยจะประกอบขึ้นหรือนะจะมีวิธีให้เลือกเกิดการรวมเนี่ยด้วยกันอยู่2วิธีใหญ่ๆตรงนี้นะครับเบื้องต้นจาก2วิธีตรงนี้เนี่ยน้องๆก็อาจจะคิดว่าโอ้ยอย่างนี้ก็หมูเลยสบายมากถูกไหมฮะนะน้องๆดูครับจากตรงนี้หนูจะเห็นได้ว่าถ้าพี่กิตดูระบบ A อย่างเดียว นะดูระบบ A นะอย่างเดียวนะหนูจะเห็นได้ว่าสมการที่พี่กิตใช้หลักๆคือ PV เท่ากับ nRT เอาตั้งสมการนี้ด้วยกันครับ นะฮะหนูจะเห็นได้ว่าถ้าระบบตรงนี้พี่กิตให้อุณหภูมิคงที่นะ R ค่าคงที่ N คงที่เพราะเราไม่มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นถูกไหมเราพิจารณาเคสแรกอยู่นะครับก็คือกรณีที่ไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีเพราะฉะนั้นจำนวนมวลไม่เปลี่ยน นะไม่เติมเพิ่มไม่ดูดออกนะดูดมาใส่เฉยๆเพราะฉะนั้นมวลไม่หายไปนะครับเราจะพบว่าก้อนนี้คงที่หนูจะได้สมการของบอยออกมาคือ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 นะฮะซึ่งจากการย้ายข้างสมการหนูหา P2 ออกมาคือกำลังจะหา P ตัวใหม่หลังจากที่ถ่ายจาก A มาใส่ VT แล้วจากปริมาตรของถังนี้มาใส่ในปริมาตรถังนี้แทนถามว่าความดันจะเป็นเท่าไหร่หนูคำนวณได้โดยการเอา P2 นะฮะย้ายข้างไปเป็น P1 V1 ส่วนด้วย V2 ถูกไหม หนูได้สมการนี้ออกมาซึ่งแน่นอนฮะสมการนี้นะครับน้องๆสามารถใช้ได้ทั้งของ A และ B พี่เขียนใหม่นะโอเคป่ะกรณีสารตัว A ครับหนูจะได้ว่า PA ก็คือ P ใหม่ของ A ที่มาอยู่ในเนี้ยนะครับนะจะมีค่าเท่ากับ PA อันเดิมถูกไหมฮะอันนี้ขออนุญาตเขียนเลข2แล้วกันนะอันนี้เลข1แล้วกันนะ PA 1คูณกับ VA ก็คือ V เดิมของมันนะฮะหารด้วย VT ก็คือ V รวมก็คือ V2 ถูกไหมนี่อันแรกนะฮะส่วนของ B สมการก็คงจะไม่ต่างกันนะก็จะเป็น PB2 นะฮะจะมีค่าเท่ากับ PB1 คูณกับ VB ถูกไหมฮะแล้วหารด้วย V รวม จะได้แบบนี้ออกมาเหมือนกันถูกไหมฮะนะดังนั้นจากสมการที่เราคุ้นเคยกันดีครับนะฮะก็คือ P รวมมีค่าเท่ากับ PA อันใหม่ใช่ไหมคูณกับ PB อันใหม่ นะก็คือเลข2ด้วยกันทั้งคู่เนี่ย นะฮะหนูก็แทนค่าก้อนนี้ลงไปถูกไหมฮะก็จะได้ออกมาเป็น PA 1นะ VA นะฮะส่วนด้วย VT บวกด้วย PB 1 VB ส่วนด้วย VT ถูกไหมนี่คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากตรงนี้ที่หนูจะได้ออกมาก็คืออะไรฮะพี่อิดยุบตรงนี้นะเราย้ายขึ้นไปถูกไหมฮะมันก็เลยกลายเป็น P T V T ถูกไหมอันนี้รู้กันว่าเป็น PA 1แหละนะฮะ VA นะฮะบวกด้วย P B V B มายัง มาแล้วฮะนี่คือสมการที่เขาให้เราท่องถูกปะ นะฮะซึ่งมาจากการคิดผ่านสมการ PVNRT เห็นไหมนะฮะมาแปลเปลี่ยนเป็นสมการของบอยแล้วก็เอามาสร้างเป็นสมการตรงนี้ได้คำถามที่น้องๆต้องถามพี่แน่นอนและทุกคนมักจะถามพี่ก็คือถามว่าเอ๊ะอย่างนี้พี่กิตเราควรต้องท่องสมการนี้เอาไว้ใช้ไหมคำตอบก็คือพี่กิตไม่ซีเรียสครับเราอยากท่องเอาไว้ใช้โอเคครับนะหรือเราไม่อยากท่องครับเราอยากจะไปพิสูจน์เองยาวนิดนึงแต่ก็พิสูจน์ได้นะฮะในห้องสอบเองได้ไหมก็ได้ครับจริงๆพี่กิตไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าเราจะจำหรือเราจะไม่จำเข้าไปแต่สิ่งที่พี่กิตซีเรียสมากกว่านั้นก็คือน้องๆจะต้องรู้ฮะว่าสมการนี้มันถูกใช้ได้ยังไงบ้างถูกป่ะสมการนี้ที่เราจะใช้เนี่ยนะหรือสมการสำเร็จรูปอันนี้เราจะใช้งานต้องมีข้อจำกัดอะไรบ้างอะไรฮะเห็นไหมนี่ฮะ ถูกป่ะคือสมการนี้การถ่ายเทที่เกิดขึ้นดังกล่าวอุณหภูมิห้ามเปลี่ยน อุณหภูมิมันต้องคงที่ตลอดการทดลองเลยนะครับระหว่างที่เกิดการถ่ายนะถ้าถ่ายเสร็จแล้วเราค่อยไปเพิ่มความร้อนอะไรก็อีกเรื่องนะนะครับแต่อันนี้ช่วงระหว่างการถ่ายอุณหภูมิต้องคงที่เพราะเราต้องสร้างเป็นสมการบอยให้ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ซีเรียสจากสมการนี้ก็คือ T ของสมการนี้จะต้องคงที่ นะ T ของระบบจะต้องคงที่จึงจะใช้สมการตัวนี้ได้ นะครับมีไหม มีไหมมีฮะก็คือโจทย์จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้ความดันก่อนและหลังมาขอโทษความดันตอนระบบที่1มา ว่าเท่าไหร่ถูกปะจำเป็นต้องให้ V ของระบบที่1มาว่าเท่าไหร่ถูกไหมครับแล้วรวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่นะฮะต้องให้มาถูกปะถ้าไม่ให้คิดไม่ได้ โอเคป่ะนะฮะก็คือถ้าสมมุติโจทย์ข้อนี้เกิดเปลี่ยนบอกว่ามี A แทนที่จะบอกว่ามี1 ATM สมมุตินะไปบอกว่ามีอยู่1โมลอย่างเงี้ยนี่ล้มหมดเลยนะ เห็นปะไปทั้งแผงเลยนะเราก็ต้องเอาไปยึด PV เท่ากับ nRT มาใช้งานอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสูตรต่างๆที่อยู่ใน หนังสือเรียนนะครับหรืออยู่ในตามหนังสือกวดวิชาหรือที่เราเคยไปเรียนจากติวเตอร์คนไหนก็ตามแต่เนี่ยนะครับทุกสูตรดีหมดครับพี่ไม่เคยปฏิเสธหรอกฮะว่าสูตรนี้ห่วยสูตรนี้จ้อยสูตรนี้กระจอกอะไรเงี้ยไม่มีฮะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำแล้วก็ต้องคุยกันให้เข้าใจจากตรงนี้ก็คือว่าเฮ้ยสูตรเนี่ยมีโอเคถูกต้องแต่เราจะใช้งานสูตรเหล่านี้ได้จะต้องรู้จักกับ ขั้นตอนจะต้องรู้จักกับวิธีการจะต้องรู้จักกับข้อจำกัด นะไอ้วิธีการกับขั้นตอนพี่ว่าทุกคนทำได้หมดครับแต่สิ่งที่ทุกคนมักจะลืมก็คือข้อจำกัดสุดท้าย พอจะใช้งานจริงเด็กๆใช้สมการนี้ฮะเด็กๆไม่เอาสมการนี้ไปใช้เลยทุกคนจะจำแต่สมการนี้ได้แล้วพอโจทย์ให้เป็นมวลมาเป็นไงฮะ สวัสดีเลยถูกไหมฮะนะอ้วกแตกเลยถูกไหมครับนะฮะอันนี้คือ part แรกนะฮะของเรื่องราวของความดันรวมความดันย่อยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งกระดานไว้ให้นะครับน้องๆที่อยากจด pause ไว้ก่อนได้และเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนที่2ของเรื่องความดันย่อยก็คือมีสมการเพิ่มเติมอีกสมการหนึ่งนะฮะซึ่งใช้ค่อนข้างง่ายเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราใช้เก่งๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูกฎการแพร่ของเกรแฮมต่อเนาะโอเคเดี๋ยวเชิญจดก่อนนะครับ นะฮะหวังว่าน่าจดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ขออนุญาตลบฝั่งนี้เนาะนะฮะเราจะมาดูอีกสมการหนึ่งครับซึ่งเป็นในเรื่องราวของความดันรวมความดันย่อยเหมือนกันแต่เมื่อกี้เราสังเกตได้ว่าสิ่งที่เราต้องการจากสมการตรงนี้เนี่ยก็คือเรามักจะมีอาจจะมีความดันรวมมาแล้วแล้วหาความดันย่อยหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็คือเรามักจะพุ่งเป้าไปที่ความดันรวมเพราะปกติแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่เราได้ส่วนใหญ่เนี่ยวัดได้ก็จะวัดความดันรวมได้ก่อนนะครับนะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นในมุมมองตรงนั้นถ้าเราสนใจที่ความดันย่อยล่ะเราจะมีอีกสมการหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับน้องๆเปิดไปดูในหนังสือนะฮะเมื่อกี้หน้า33ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ยังอยู่ในหน้า33อยู่เหมือนกันนะครับเราเรียกกฎตัวนี้ว่ากฎของราอูลนะฮะกฎของราอูลนะฮะหรือราอูลนะฮะกฎของราอูลเนี่ยนะฮะจะมีประโยชน์มากกว่าในกรณีที่โจทย์ต้องการหา PI ก็คือต้องการหาความดันย่อยนะฮะโจทย์ว่า P ใดๆนะฮะความดันย่อยมีค่าเท่ากับเศษส่วนโมลของตัวนั้นคูณกับความดันรวมนะฮะ PI เท่ากับ Chi คูณกับ PT ฮะพี่กิตเรียกว่าไค นะฮะเรียกว่าไคนะฮะนี่คือตัว x ตัวใหญ่เรียกว่าไคคือแสดงถึงโมล fraction โมล fraction คือเศษส่วนโมลนะครับคือเศษส่วนโมลโมล fraction นะครับเพราะฉะนั้นโมล fraction คูณกับความดันรวมในที่นี้นะฮะก็จะได้ออกมาเป็นความดันย่อยนะฮะแต่ต้องเป็นเศษส่วนโมลของมันด้วยนะฮะจึงจะคิดได้นะครับวิธีการคิดเศษส่วนโมลก็ไม่ยากครับสมมติ ในนี้มีอากาศครับอากาศมี O2 นะฮะอยู่สมมุติ3โมล นะฮะอันนี้มี N2 อยู่8โมลอะไรเงี้ยนะฮะถามว่าไคของ O2 เท่าไหร่ฮะ เศษส่วนมวลของ O2 ก็คือเป็น 3 ส่วนด้วย3บวก8โอเคไหมนะฮะก็จะออกเป็น 3 ส่วนด้วย 11 เป็นต้นนะฮะนะหรือใครของไนโตรเจนเศษส่วนมวลไนโตรเจนก็คือเป็น 8 ส่วนด้วย3บวก8นั่นเอง นะฮะ mole fraction นะครับ mole fraction นะครับส่วน PI คือความดันย่อย PT คือความดันรวมนะฮะหัวใจสำคัญคือน้องๆต้องรู้ว่าข้างในนี้มีอะไรอยู่เท่าไหร่บ้าง เห็นไหมต้องรู้ว่ามีอะไรอยู่เท่าไหร่บ้างนะครับคือถ้าข้างในไม่รู้ว่ามีอะไรเท่าไหร่ก็ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องรู้เป็นมวลเพื่อที่จะหาเป็นเศษส่วนมวลได้นะครับอันนี้คือการใช้งานจากสมการของราอูลเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับก็จะเป็น part ต่อเนื่องจากตรงนี้ไปนะครับนะก็จะเป็นข้อสอบมาให้ดูว่าเอ๊ะถ้าเราจะคิดผ่านสมการราอูลคิดยังไงคิดผ่านสมการหลักแบบธรรมดาเราคิดยังไงบ้างเดี๋ยวพี่กิจจะทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับนะโอเคนะฮะนี่คือกฎของราอูลกฎของราอูลพี่กิจอธิบายนิดนึงครับในหนังสือเราอาจจะไม่มีถูกป่ะสอนทำไมเพราะอินเตอร์นะ English Program บางโรงเรียนมี2สมการนี้เพราะฉะนั้นนำเสนอผ่านสมการนี้เล็กน้อยนะครับถ้าน้องๆโรงเรียนไม่มีก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเพราะว่าถ้าใครสอบข้อสอบกลุ่ม PAT ต่างๆก็บอกตรงๆฮะว่าเรื่องนี้มันไม่มีเนาะโอเคนะครับเรื่องต่อมาเราเรียกว่ากฎการแพร่ผ่านของเกรแฮมในหน้าที่34นะครับกลับมาดูนะในหน้าที่34นะครับเราสนใจกันที่กฎการแพร่ของเกรแฮม นะการแพร่ผ่านนะฮะก็คือการกระจายตัวถูกปะคือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลนั่นเองแต่ในมุมมองของการแพร่จะแตกต่างจากการเคลื่อนที่ปกตินิดนึงตรงที่ว่าปกติแล้วการเคลื่อนที่เรามักจะมองเป็นเส้นตรงถูกไหมครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปในระบบส่วนใหญ่เป็น2มิติคือวิ่งไปเฉยๆแต่ถ้าเกิดเป็นในลักษณะการแพร่เนี่ยนะฮะหรือการฟุ้งกระจายเนี่ยนะครับของแก๊สเนี่ยเรามักจะมองไปในมุมของ3มิติก็คือเกิดการเคลื่อนที่ไปทุกทิศทุกทางนะฮะเพราะฉะนั้นการแพร่ผ่านในที่นี้เนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่เราเคยเห็นไม่ใช่เคยเห็นที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เราเคยสัมผัสอยู่บ่อยๆเช่นมีคนตดในลิฟต์ถูกไหมฮะอยู่ในห้องเรียนนะฮะมีคนตดนะหรือเพื่อนข้างๆตัวเหม็นนะฮะเพื่อนที่เรียนพิเศษด้วยกันโอ้โหนะฮะตัวเหม็นอย่างเงี้ยฮะเราจะได้กลิ่นเพื่อนคนนั้นออกมาถูกไหมซึ่งกลิ่นของเพื่อนคนนั้นเนี่ยมาจากการแพร่ถูกไหมฮะคือการกระจายตัวนะฮะถามว่าสมมุติ พี่กิตยืนอยู่ตรงนี้ตดปูดเงี้ยนะฮะทำท่านะฮะตดปูดดังมากนะตดไปกระจายตัวนะฮะน้องๆข้างหน้าได้รับก่อนถูกป่ะแล้วก็ลองมาแถว2แถว3แถว4ก็ได้รับไล่กันไปถูกไหมครับนะก็จะรู้สึกเหม็นนะฮะถามว่าเวลาที่เราตดที่อยู่ห้องเปิดขนาดใหญ่หรืออยู่ข้างนอกเช่นตดที่สยามนะฮะเดินเดินอยู่มีตดปูดออกมาอย่างเงี้ยนะครับคนเดินหลังเราอาจจะได้กลิ่นถูกไหมครับแต่ถามว่าคนยืนซื้อไอติมอยู่นู่นเลยฮะได้กลิ่นไหมฮะไม่ได้กลิ่นครับ ถามว่าไอการได้กลิ่นดังกล่าวมันเกิดจากอะไรจริงๆอธิบายผ่านชีววิทยาได้ง่ายๆถูกไหมก็คือการแพร่เนี่ยนะครับมันจะเป็นการกระจายตัวจากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงไปหาบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำถูกไหมครับนะสมมติตดตรงนี้ตอนช่วงแรกในรอบตัวพี่ก็เหมือนมี barrier ถูกไหมเรียก barrier เหมือนมี barrier นะฮะโอ้โหนะกลิ่นฟุ้งไปหมดถูกไหมครับแต่กลิ่นมันจะค่อยๆกระจายตัวไปถูกไหมฮะนะเวลาที่เราได้กลิ่นก็คือความเข้มข้นของกลิ่นเนี่ยมันเยอะพอที่จมูกของเราจะ detect ได้ถูกไหมครับจะตรวจสอบได้แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าตดไปเป็นเวลานานละมันก็กระจายตัวอยู่ในห้องนี้ถูกไหมครับถามว่าโมเลกุลของตดน้อยลงไหมคำตอบก็คือไม่โมเลกุลของตดเท่าเดิมครับเพียงแต่ว่ามันกระจายตัวจนกระทั่งความเข้มข้นมันต่ำต่ำจนกระทั่งจมูกเราตรวจไม่เจอละถูกไหมครับหนูก็มาฟึด โอ้ยเคมีก้าหอมจังถูกไหมฮะแต่นั้นอาจจะมีโมเลกุลตดของพี่เข้าไปอยู่ก็ได้นะครับเป็นต้นนะฮะนี่คือตัวอย่างง่ายๆของการแพร่แต่การแพร่ที่เรามองในม.ปลายเราไม่ได้มองมุมที่ลึกขนาดนั้นครับเราต้องการคำนวณที่มันเบสิกง่ายๆธรรมดาธรรมดาเองซึ่งการคำนวณดังกล่าวในที่นี้เนี่ยนะครับเราสามารถคำนวณได้ผ่านสมการอันนี้ฮะก็คือ R จะแปรผกผันกับ square root หรือรากที่2ของ D นะฮะ D นี้อาจใช้ตัวอย่างตัวนี้ก็ได้นะไม่ซีเรียสนะฮะก็คือ อัตราการแพร่จะแปรผกผันกับรากที่2ของความหนาแน่น นะฮะ ซึ่งในที่นี้ความหนาแน่นของเราเนี่ยนะครับจากสมการอะไรฮะจากสมการ D เท่ากับ PM ส่วนด้วย RT เนี่ยหนูจะเห็นได้ว่าไอตัว D เนี่ยมันเป็นตัวที่คุมได้หรือว่าเป็นความดันถูกไหมครับแต่ละที่มีไม่เท่ากันตัว T ก็เหมือนกันนะฮะ R เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งที่จะไปด้วยกันได้ก็คือ M หรือ molecular weight นั่นทำให้ตรงนี้เนี่ยนะครับน้องๆสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งเป็นแบบนี้ได้ นะฮะก็คือมองผ่านเป็น น้ำหนักโมเลกุลหรือ molecular weight นะครับซึ่งจากหลักการตรงนี้ฮะอธิบายง่ายมากเลยครับน้องๆตัวหนัก วิ่งช้าตัวเบาวิ่งเร็วถูกปะสารที่เคลื่อนที่ได้เร็วหรือเกิดการแพร่ได้ดีเพราะตัวเองเป็นตัวเบามีวิชาตัวเบาตัวไม่หนักถูกไหมฮะก็เคลื่อนที่ได้ไวแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นพี่กิจอ้วนๆแบบนี้นะฮะเคลื่อนที่ได้ช้าไหมฮะช้าถูกไหมเมื่อพี่เคลื่อนที่ได้ช้าครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เคลื่อนที่ได้ช้าอัตราการแพร่ก็ต่ำถูกป่ะนะเพราะฉะนั้นเราใช้2สมการนี้โอ้จัดการได้เพียบเลยในนี้ในหนังสือพี่กิจมีตัวรูปแบบของสมการให้ดูเรียบร้อยเดี๋ยวเขียนให้ดูนิดนึงครับเด็กๆเผื่อว่าจะจำไม่ได้นะฮะเผื่อว่าจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเราสามารถเปลี่ยนสมการตรงนี้ได้เหมือนเดิมครับนะพี่กิจทำให้ดูของ molecular weight แล้วกันโอเคไหมนะฮะก็คือ R ของเราเนี่ยจะแปรผกผันกับ1ส่วน square root ของ molecular weight ถูกป่ะแปรผันตรงกับ1ส่วน square root ของ molecular weight เนาะนะตัวนี้เป็นเท่ากับครับ R จะมีค่าเท่ากับ K ที่คูณอยู่กับ1ส่วนรากที่2ของ molecular weight ครับนะฮะย้ายตัวนี้ขึ้นไปฮะ R จะแปร R จะมีค่าเท่ากับ K ครับ R คูณกับรากที่ 2 ของ molecular weight เท่ากับ K นะเพราะฉะนั้นเติมเส้นเข้าไปฮะง่ายแล้ว RA MA จะเท่ากับ RB square root MB ไม่เห็นเหมือนที่พี่กิจเขียนข้างล่างนี่เลย หนูก็ย้ายข้างสิคะนะฮะหนูก็ได้มาเป็น RA ส่วนด้วย RB ฮะเท่ากับรากที่ 2 ของ MB ส่วนด้วย MA นี่ได้ยัง ได้แล้วถูกไหมสบายมากถูกไหมครับ จะเป็นเหมือนกับข้างล่างเลยแต่พี่เขียน 1 กับ 2 ไม่ต้องตกใจนะ ในนี้ใช้ A กับ B เพราะอยากให้เห็นว่าการเปรียบเทียบดังกล่าวจะต้องเปรียบเทียบที่ สารคนละตัวกัน นะฮะและสำคัญอย่างยิ่งฮะเนื่องจากเรากำหนดให้ T ตัวนี้และ P ตัวนี้เป็นคงที่ เพราะฉะนั้นระบบนี้จะตรวจสอบด้วยสมการนี้ได้นั้น จะต้อง remain ว่า P กับ T มัน constant นะจ๊ะเด็กๆนะฮะความดันและอุณหภูมินะครับจะต้องคงที่นะครับความดันและอุณหภูมิจะต้องคงที่นะครับจึงจะใช้สมการอันนี้ได้นะฮะซึ่งพี่ก็เปลี่ยนให้ดูใช่ไหมมันก็จะเป็นเหมือนกับให้เราท่องจำง่ายๆว่าโอเคงั้นเท่ากับอีกตัวหนึ่งนะก็คือเป็นdB หรือ d2 ส่วนด้วย dA หรือ d1 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ได้เป็นรูปแบบของสมการที่เราเอาไปใช้งานได้ออกมาใช่ไหมครับนี่คือลักษณะของกฎการแพร่ผ่านของเกรแฮมสมการที่ต้องใช้ข้อควรระวังที่มาของสมการและการ เปลี่ยนรูปสมการให้อยู่ในรูปของเครื่องหมายเท่ากับจากเครื่องหมายแปรผันถูกไหมฮะนะเรียนเคมีเรียนแบบนี้นะครับเรียนให้เข้าใจนะครับเรียนให้มีความรู้เข้าใจถึงทิศทางเข้าใจถึงที่มาเข้าใจถึงวิธีการนำไปใช้เข้าใจถึงข้อควรระวังข้อจำกัดต่างๆนะครับแล้วหนูจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรม.ปลายเนี่ยนะครับไปยากตอนมหาวิทยาลัยแล้วกันนะครับโอเคไหมนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนของ เรื่องราว part ที่เป็นทั้ง ความดันย่อยความดันรวมของดอลตันและกฎการแพร่ผ่านของเกรแฮมใครอยากจดเดี๋ยวเชิญจดนะครับและเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันใน part ถัดไปเชิญครับ